คุณเคยรู้สึกไหมครับ บางครั้งเราไม่ได้แพ้เพราะไม่เก่ง ไม่ได้แพ้เพราะไม่พยายาม แต่แพ้เพราะเราไม่รู้ทันคน เคยไหมครับ เจอคนบางคนพูดไม่กี่ประโยค แต่ทำให้เรารู้สึกผิด รู้สึกอยากช่วย รู้สึกอยากทำตาม ทั้งที่จริง ๆ แล้ว เราไม่ได้อยากทำเลย วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยกันถึงเรื่องหนึ่ง ที่ทั้งน่ากลัว ทั้งน่าสนใจ และจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการใช้ชีวิตในยุคนี้ นั่นคือ ศาสตร์มืดแห่งการชักใยคน ศาสตร์ที่ไม่ได้ใช้กำลัง ไม่ได้ใช้เงิน แต่ใช้จิตวิทยา ใช้คำพูด และใช้ความเข้าใจในจุดอ่อนของมนุษย์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตมุมกลับ พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากมองโลก มองคน และมองชีวิตจากอีกมุมหนึ่ง มุมที่อาจไม่สวยงามนัก แต่ช่วยให้เราอยู่รอดได้มากขึ้นในโลกความจริง หนังสือที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ ศาสตร์มืดแห่งการชักใยคน เขียนโดยอาคิระ อาคิระเป็นนักเขียนสายจิตวิทยาเชิงพฤติกรรม ที่เน้นการอธิบายด้านมืดของมนุษย์ ไม่ใช่เพื่อให้เราไปทำร้ายใคร แต่เพื่อให้เรารู้เท่าทัน และป้องกันตัวเอง วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงการชักใยคนเพื่อเอาเปรียบใคร แต่เราจะพูดถึง 1. คนใช้ศาสตร์มืดทางจิตวิทยาคิดยังไง 2. ทำไมคนดี คนเกรงใจมักตกเป็นเหยื่อ 3. เทคนิคการชักใยที่เราเจอได้ทุกวัน 4. วิธีสังเกตและตั้งสติไม่ให้ถูกควบคุม และการนำความรู้ไปใช้เพื่อปกป้องตัวเอง ถ้าคุณฟังตอนนี้จบ คุณอาจไม่กลายเป็นคนเจ้าเล่ห์ แต่คุณจะเป็นคนที่ไม่ถูกหลอกง่ายอีกต่อไป ศาสตร์มืดไม่ใช่เรื่องไสยศาสตร์ แต่คือความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้คือประโยคหนึ่งครับ มนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อน และคนที่รู้จุดอ่อนนั้นก่อน คือคนที่คุมเกมได้ จุดอ่อนที่ว่ามักเป็นเรื่องพื้นฐานมากเช่น อยากเป็นคนดี กลัวถูกเกลียด กลัวขัดใจคนอื่น อยากได้รับการยอมรับ กลัวความเงียบ กลัวการปฏิเสธ และคนที่ใช้ศาสตร์มืดจะไม่บังคับคนตรงๆ แต่จะทำให้คุณเลือกทำตามเขาเอง เทคนิคที่ 1 ทำให้คุณรู้สึกผิด ประโยคคลาสสิกที่เรามักเจอเช่น ถ้าเป็นคุณ คุณคงช่วยผมได้นะ ผมคิดว่าคุณเป็นคนดีเลยกล้าขอ ไม่เป็นไรหรอกถ้าคุณไม่ช่วย ประโยคพวกนี้ไม่ได้ขอความช่วยเหลือเฉยๆ แต่มันกำลังส่งสารว่า ถ้าคุณไม่ช่วย แปลว่าคุณไม่ดีพอ การนำไปใช้ในชีวิตจริง เมื่อคุณเริ่มรู้สึกผิดทันที ให้หยุด แล้วถามตัวเองว่า นี่คือความรับผิดชอบของเราจริง ๆ หรือเปล่า เทคนิคที่ 2 สร้างหนี้บุญคุณ คนบางคนช่วยคุณเล็กน้อย แล้วเก็บมันไว้เป็นไพ่ในมือ วันหนึ่งเขาจะพูดว่า ตอนนั้นผมก็ช่วยคุณนะ ทั้งที่คุณไม่เคยขอ และเขาเป็นคนเสนอเอง การป้องกันตัวเอง อย่าตอบแทนด้วยสิ่งที่คุณไม่เต็มใจ บุญคุณที่แท้จริง ไม่ควรเป็นเครื่องมือบังคับใคร เทคนิคที่ 3 ทำให้คุณกลัวการสูญเสีย เช่น โอกาสนี้มีแค่ครั้งเดียว ถ้าไม่ทำตอนนี้จะเสียใจทีหลัง คนอื่นเขาตกลงกันหมดแล้ว เหลือคุณคนเดียว นี่คือการกดดันให้คุณตัดสินใจโดยไม่มีเวลาคิด วิธีรับมือ คนที่รีบเร่งคุณมักไม่อยากให้คุณคิดนาน การขอเวลาคิดคือสิทธิของคุณ เทคนิคที่ 4 ยกคุณขึ้นสูงก่อน แล้วคุมคุณ บางคนจะเริ่มจากการชม คุณเก่งนะ ผมไว้ใจคุณมาก เรื่องนี้ต้องเป็นคุณเท่านั้น แล้วตามมาด้วยคำขอที่ปฏิเสธยาก จำไว้นะครับ คำชมไม่ใช่สัญญา และไม่ใช่สัญญาผูกมัด ทำไมคนดีถึงโดนชักใยบ่อย หนังสืออธิบายได้ไว้เจ็บมากว่า คนที่ถูกควบคุมง่ายไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คือคนที่ไม่อยากทำให้ใครผิดหวัง และโลกใบนี้มีคนจำนวนไม่น้อยที่ใช้ความดีของคนอื่น เป็นเครื่องมือของตัวเอง ศาสตร์มืดแห่งการชักใยคน ไม่ได้สอนให้เราเป็นคนร้าย แต่มันสอนให้เราลืมความไร้เดียงสาแบบไม่ลืมความเป็นมนุษย์ เข้าใจเกม รู้ทันอารมณ์ กล้าตั้งขอบเขต และเคารพความรู้สึกของตัวเอง หลังจากฟังมาถึงตรงนี้ คุณเคยเจอสถานการณ์แบบไหนในชีวิตบ้างไหมครับ เคยรู้สึกว่าเราโดนใช้ โดนกดดัน หรือโดนชักจูงโดยที่เราไม่รู้ตัวหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ ขอให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งครับ คุณไม่ได้โง่ คุณแค่ ใจดีเกินไปในโลกที่ไม่ใจดีเสมอไป วันนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องบอกลากันแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ฟัง และใช้เวลาร่วมกันในรายการชีวิตมุมกลับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้ช่วยให้คุณมองคนได้ชัดขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องชีวิตมุมกลับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ในตอนต่อไป ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างรู้ทัน แต่ไม่แข็งกระด้าง เข้าใจโลกโดยไม่สูญเสียหัวใจของตัวเอง สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าในชีวิตมุมกลับ